สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พบพระคุณพระเจ้า กับอาจารย์เคนค่ะ วันนี้เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ช่วยเสริมความมั่นใจในพระเจ้าได้มากเลยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่กำลังรอคำตอบกำลังรอการอัศจรรย์ หัวข้อของเราคือ รับประกันโดยพันธสัญญา
สวัสดีครับลิซ่า สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ช่วยให้เราพักใจได้จริง ๆ เพราะเกี่ยวกับความสัตย์ซื่อของพระเจ้า ไม่ใช่ความสามารถของเรา
พระคัมภีร์หลักของเราอยู่ในปฐมกาลบทที่ สิบห้า ข้อ แปดถึงเก้า นะคะ อับรามทูลพระยาเวห์องค์เจ้านายว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย ข้าพระองค์จะทราบได้อย่างไรว่า จะได้ดินแดนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ อาจารย์เคนคะ คำถามนี้ฟังดูเหมือนคำถามของคนที่กำลังรออะไรบางอย่างเลยนะคะ
ใช่เลยครับ นี่ไม่ใช่คำถามของความไม่เชื่อ แต่เป็นคำถามจากหัวใจของคนที่อยากมั่นใจ อับราฮัมไม่ได้พูดว่า พระองค์จะทำได้จริงไหม แต่เขาถามว่าข้าพเจ้าจะรู้ได้อย่างไร และสิ่งที่สวยงามมากคือ พระเจ้าไม่ได้ตำหนิเขาเลย แต่ทรงตอบอย่างจริงจัง มากกว่าที่เขาคาดคิดเลยครับ
คำตอบของพระเจ้าดูแปลกมากนะคะ พระองค์ให้เตรียมสัตว์หลายอย่างเลย
ใช่ครับ ถ้าเราไม่เข้าใจวัฒนธรรมในพระคัมภีร์ อาจคิดว่าเกี่ยวอะไร แต่จริงๆ แล้วนี่คือการเตรียมพิธีทำพันธสัญญา เมื่อเราอ่านต่อในข้อ สิบถึงยี่สิบเอ็ด เราจะเห็นชัดว่าพระเจ้ากำลังบอกอับราฮัมว่า เราจริงจังกับคำที่เราพูด ไม่ใช่แค่สัญญาปากเปล่า แต่ถึงขั้นผูกมัดพระองค์เองด้วยพันธสัญญา
อาจารย์เคนช่วยอธิบายคำว่าพันธสัญญาให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ พันธสัญญาไม่เหมือนสัญญาทั่วไป สัญญาจ้างก็มีระยะเวลา สัญญาทางธุรกิจก็ยกเลิกได้ แต่พันธสัญญาคือผูกชีวิตเข้าด้วยกัน ทางออกของพันธสัญญาในสมัยโบราณคือความตาย นั่นคือเหตุผลที่การแต่งงานถูกเรียกว่าพันธสัญญา ไม่ใช่แค่ข้อตกลงครับ
แล้วพิธีพันธสัญญาในสมัยพระคัมภีร์เป็นอย่างไรคะ
ในสมัยนั้นเมื่อสองฝ่ายทำพันธสัญญากัน พวกเขาจะฆ่าสัตว์ และผ่าออกเป็นสองซีก แล้วเดินสวนกันผ่านกลางซากสัตว์ ความหมายคือ ชีวิตของฉันผูกกับชีวิตของคุณ ทรัพย์ของฉันเป็นของคุณ ฉันจะจัดเตรียมและปกป้องคุณ และที่น่าสนใจมากคือ ฝ่ายที่ได้ประโยชน์ที่สุด มักจะเป็นฝ่ายที่อ่อนแอกว่าครับ
ฟังแล้วเหมือนเราอยู่ในตำแหน่งของฝ่ายอ่อนแอเลยนะคะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราคือฝ่ายที่อ่อนแอกว่าในพันธสัญญานี้ เราไม่มีอะไรจะถวาย ไม่มีอะไรจะแลก ไม่มีอะไรจะต่อรอง แต่พระเจ้าทรงมีทุกอย่าง ทรงมีฤทธิเดชสูงสุด และทรงผูกมัดพระองค์เองเพื่อประโยชน์ของเรา
แปลว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเพื่อเราไม่ได้ขึ้นกับเราเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การจัดเตรียม การปกป้อง และพระพรของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นกับอารมณ์ของเรา หรือสถานการณ์รอบตัวเรา แต่ขึ้นกับพันธสัญญาที่พระองค์ทรงทำไว้
ถ้ามีคนฟังรายการนี้แล้วกำลังรอคำตอบจากพระเจ้า อาจารย์เคนอยากบอกอะไรกับเขาคะ
อยากบอกว่าสิ่งที่คุณรอไม่ใช่แค่คำสัญญาลอยๆ แต่เป็นสิ่งที่รับประกันโดยพันธสัญญา แม้วันนี้คุณยังไม่เห็น แต่พระเจ้าผูกมัดพระองค์เองไว้แล้ว และพระองค์ไม่เคยผิดสัญญาครับ
ก่อนจบรายการวันนี้ อยากชวนคุณผู้ฟังใช้เวลาทบทวนหัวใจตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้นะคะ หนึ่ง มีเรื่องใดในชีวิตที่คุณกำลังถามพระเจ้าว่าเมื่อไหร่ สอง การรู้ว่าพระเจ้าผูกมัดพระองค์เองกับคุณ เปลี่ยนความกลัวในใจคุณอย่างไร สาม วันนี้คุณจะพักใจในพันธสัญญานี้อย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างไร
ขออธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เพียงสัญญา แต่ทรงรับประกันชีวิตของเราด้วยพันธสัญญา ช่วยให้เราวางใจแม้ยังไม่เห็นคำตอบ และพักในความสัตย์ซื่อของพระองค์ ผู้ทรงจัดเตรียม ปกป้อง และอวยพรเราเสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
ขอบคุณอาจารย์เคนมากนะคะ และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่กับเรา พบกันใหม่ในตอนหน้า รายการพบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน สวัสดีค่ะ